มีไอ้บอลไหม ไอ้บอลให้กูที เฮ้ย
เดี๋ยว ice wall ไม่มีแถมสภาพอย่างนี้ และก็ใช้แค่ปืน VSK คนดูว่าไหวไหม เม้นมาเลย
มานี่ดิเองมานี่ดิพาพี่ขึ้นบ้านหน่อยยืน เฮ้ยอ้อมหลังมาแล้ว เฮ้ยไอ้บอใครเนี่ย เฮ้ยมันยิงไม่ทะลุน้ำ ร่วง ร่วง บนสะพานบนสะพาน บนสะพานเนาะ กลางไอ้บอลพี่ไปด้วย เชี่ย ไม่ไหว เฮ้ยไม่ร่วงน้องมีไอ้บอลว่า ไปเล่นใต้สะพานได้ป่ะน้อง มีไอ้บอลไหม ไอ้บอลให้กูที เฮ้ย เอ้ย สวยสวยสวย น็อกด้านบนน็อกด้านล่างด้านล่างน็อก มอน VSK bro Tic Tac Toe bro.